เมื่อทงตั้งเส้นขะวันเมื่อในวันที่12เจ็ดและ16ปีซอยเสาร์ค่ะพบทบตั้งข้าวขานั่งอยู่เกินอันข่าวข่าวคึกต้นข่าวคึกต้นมีดังสองเมลค่ะนะข้าคขามา้งถ่อมจมกันก่อนค่ะตั้งข้าวยำเกาลู๊กปลายปลายขนมเมื่อในฟุ้นคามีปัญหาลงของค้าวอีกนึงค่ะนะไถ่กัมพีสามอากาเมื่อในมีปัญหานะย้อนอะไรค่ะตกเรื่องกว่าอีกนึง ข่าอนักสุดเฮาคามาชมด้วยค่าวเราช่นจิมเนยนิส์เอเจนีแต่มยว่าวันมื้อนี้วันที่27นคะนะคะนะกลางเนจ้าจ้าค่ะเนาะอ่า1 2น46เะคะคงสิสึกมันเอาหมากมาเปิดสายแท้ตีเวงจอกแม่มึงไดปอดของนคะนะยกเข้าย้ํา12:00น5เมตรจํ1:00นเนี่ยแทงลูก1นะคะ2ลูกมาปล่อยกว่าเเวจอกแม่ปอก เมียกงเนี่ยค่ะนางวังซาวโลเยเนี่ยค่ะเนาะอ่าวังซงโลเยเนี่ยคายยอนซับเลี้ยงเนี่ยว่ามันเป็นอ่าพื้นที่เป็นเปาะอ่อนอันนึงเฮ็ดไว้ตอนตาคนเฮ็ดกันขายก่อสร้างโรงบังซึ่งเขาอยู่เซาเนี่ยค่ะนะอันนั้นยนต์อะไรห้องว่าซาวโลเยควินตัวยาของนางยิงคนนึงลูกตายนะคะอายุ50ปีชื่อห้องว่าม่าโมน้องนะค่ะคนว่าเจ็บทั้ง2เกาะนะคะอันในเลยหู้ไว้เบิงต้นมันอ่าโคย่วยมันแต่ก็ ไปหลายหู่ค่ะนะอันหูไลเมื่อเร็วเนี่ยได้ก็มีมองไรไปค่ะข้อมูลมันสังเจอว่ามันมีอีสังมาเพิ่มแทงไรมาอับเด็กมาจะเหือคาดที่มันรู้เนี่ยทงานกำเหนิดค่ะนะเมื่อป่นมาวันที่เศร้าสีเนี่ยก็มาป่วยมากกว่าามากนำนักฮาปักป่องชองลุกในคณะนะให้ไทยมือมีกลุนลูดตายกว่าสีก่ก็ในะปอกสามในคณะนะหิมปลีกย่องกระไลแล้วกว็ปอกเจ็ดหิม ลานเขาพักจันจนะคะเฮไ้เจ้าของลานจำเจเมลุสองเกาะลูกตายกว่าก้นปลายเพลูกเว้งน้องเขียวมื่ลูกตายกว่าจอมสองเกาะนะค่ะเพื่อนเยลูกไวกว่าซิบหลังไปนะคะนะปลาดังฮงเฮียนสองหลังจ้อ,องมุ่เจ้าหนึ่งหลังนะะี่ค่ะจ้องมุงเจ้าเนตได้กมันจะลูกเหลี่งแห้งไว้กบมันมีรองแตกกว่าเจ้าไหนคะนะ ในก็เป็นก่อนในวันที่14อันในวันเมื่อในได้กอลองลู่เหลีหยมเฮือนเยืลู่ซุ่มใจเไปป้ามากค่ะนะอ่ามันเคยมีอ่าเสียษไม้ก้นลู่ตายแล้วก้นหวัดเจ็บมองนั่นไปค่ะ,อ,ะอันในกายอดสุดวันรีน้องเอาเขากุฏิกุตังหลอดเพลอ,อนตังคานน์ใจค่อมดีค่ะนะ่าสืบเส้นในเกาะเข้าคามาถมด้วยทางเขาอเอาราวัจีแจ่มมากค่ะนะมันเป็นเขาไทยคานอ้องเงา สุดมันไต้ก็เป็นใช่ใหมไลฟ์ในขาดแต่ไม่นะย้อนเปว่าปังตึกมือปุ่นมาในเมืองย่างแหลงในหาห้องแห้งในะคาดในเวงผาซ้องแล้วก็เวงวอลเคในขานะ,ะปังตึกเหาแห้งหนาอาาลาละไรฮ็ดให้มีก้นดูตายมาเจ็ดตั้งน้ำในขาดก้นยดยากันก็เหมันแป๋ปะอะไรมันโป้เลยเลยหละลูกตีห้องอยาหลวงนคนพรพิงเวงเกียงใหม่เหรอส่งเมื่อจอยแทมปันอมอยาดอกดาชองก็ผู้ล่งเหรียญผ่า้ยายาหนึ่งก็ ดูนบับอยู่หมอปึงสองเกาะนี่ค่ะตั้งมติาเกาะนี่คณะภัยอ่าตับซึกเครื่องวินของเฮิวินคนออกค้ำเอาเมื่อส่งบันตีเว้งเมยฮองสอนเน,นี่ค่ะนางเอเดเมอร์จอยไทม์ไลน์ก้นมัดเจ็บหาวเฮงไวเจนนั่นน,ะะนี่ค่ะในกอแทงโฮหนึ่งะคณะนะสืบเสียก็ข้ามาถอมด้วยทางขง่าว จอมซึกเราเมือ่อหลายฮอดเพียงเมื่อไหรลาลุสในวันที่เศ้าหกในมันกว่าโคบทบกันตั้งจอมพ้องลงไผ่ไปอยู่นี้เมื่อไหรลาลุสเฮก็กว่าเรีบเห็นด้วยฮวงยายาอันใหญ่สิเป็นสุดในเวร์เมื่ไหร่ลุสอันห้องว่าฮวงงานเแบมเบรินบาราตินะคะเนาะฮวงงานเนี่ยมีกนเหตุการณ์สองเหตุไปนีะคะ่ะอย่างสิเป็นสุดในเะมืองไปลาลุสเหตุออกยายา ก่อนสิซึกมันจอมซึกอเราไม่ออมแรงก่อนเลยกว่าตกลงเลยใจยกันว่าเดซื้อยายาเมืองไปละลุสในมาดใจใจใจ้อกว่าแต่เมือม่อหงจุ้งยามากว่าเนีค่ะเมื่อหนานะในก็เป็นล็อกตกลงกันอันหนึ่งเนีค่ะสุบเส้นไดก็สังเจอมีเข่าหื้อขาดีมันรูเปันแทงค่ะนะย้ากองสืบเส้นแล้ข้ามาถ่มด้วยแทงเขา่าเขาไม่คลองค่ะหนแต่มไอยวะเมลียวรถกากลุ่นตั้งหลายตั้งน้ำอันลูกตั้งเวงน้ำพาเวงเชี่ยวหอก ตอมาจูเวงเหลือเจ้เนี่ยยาเงยบตั้งน้่งตั้งหลายเด็กค่ะนะลูกตีเว้งเชิดสวยหอเว้งนำพามาถึงเว้งเหลือในการลดในี่ยโเป็นหมักสิบสองลำค่ะนะหมักสิบสองลูกในปันอยู่ก็สิบไปห้าเซนต่อถึงปากไปส่าวหานน้าเซนต์เลยค่ะเหลือเห็นนั่นก็เมื่อเลี้ยงนอันเจ็บอันทัดมันหนึ่งจำเว้งเหลือมาหนึ่งเข็นแก้มหน่นะในคาวานอะาทิตย์เองมัง มังตีมังอันก็ซิมหลายแบบเนี่ยก็ยังมีในคณะโคกุนอ,อันต่างลูกตังเมือเขมานายอนนั่นแหละเมื่อเลืวก็คนกล้คนขายตั้งน้ำคนหอรดกาดตั้งน้ำรดกาต่างคนเจอในเลือ้อวาในคาย์นก็มีแดงขาวโป๊ดตั้งมือไตประรอดค้งในต่อเมื่อลูกของไทยสังสิงลูกตั้งมืองไทยต่อเมื่อลูกตีตาขีเล็กเก้งตุ้ง เมื่อกาดังเวงตนที่ในโคกของไทยในอําปันตังอีสงเนคะนะอ่าปู่เฮาคาติออกตาออกตั้งมาเร็วในได้ก็ยังไเอาเมื่อทงโคนึงหวยนึงลูกก็ในคะเนาะจับตัวกนคะนะเนั้นอําันตังสังตงเมืก็ายอบหลายเอาแกคะนะอืมเขาเอาไว้หลายๆกิในคก็ยเป็นังทางโหนึงคะเนาะนันแหละภายเมืองไทยก็เขาให้าภายเมืองเก็ขให้าอันพี่น้องเขาทบปัญหาได้ก็มีว่า ลายซื้อกินกาเน่นขนาดนั้นคัะนฝน,นดตกาแทะเนื้อเวียงหนองเขียวยำพ่อโมเหลวในเป็นปังตึกอยู่เข้าเข้าแห้งๆคนาดนะยอนน้ยอนนั้นเลยย้อนเป็นฟังป้าปีน้องเขาสังเจติออกตาออกตั้งกวอดตั้งเวียงปังอู่แล้วเวียงเหลือเลยเนี่ยก็เช่นตอฟังปันอีนึงขนาดนาะอันนี้ได้ไม่ใจได้ก็เป็นรองเ้าใช่ไหมคะน่ะเหย้าก็ดปีน้องไปเฮาเมืองไต้ปอดห้องอันนาตีอยู่ต่อยรองกุก้งกัมเจียนยาวอีเนี่ย nga ป่วยหมากอยู่กูวันค่ะนะอ่ามึงน้องเขียวเนี่ยได้อำจังมีอันลือมะนคะนคะน้องวันเลี้ยวก็ลุกมันปากปลายสอบปากไปลายเนี่ยได้วนด้วยค่ะแล้วนะ mm hmm. กลัดีแลก้นเมึงไปพี่แหวนตั้งเว mm hmm. งจงแม่ในงานกว่าสองสามวันทัดกันแนอค่ะ mm hmm. ยังก็มัอว่าในป้ากว่าเนื้อเนื้อมึงกุดค่ะนะอ่ามึงกุด กอย่าฝอยหมากนะคะมีคนลุตตายเหมือนกันเลยค่ะเนาะในข้อย้อนแผนฟังค่ะเนาะตอนวันเมื่อได้แต่ก่อข่าวขึ้นต้นค่ะแต่มีมองไรกันค่ะนะกลางเลานะเขียนต่อไปมองข่าวมาในโขคำนั่นเองกาะย้อนสูนพี่น้องเขาอยู่หลีกเลีวันกระเด็นเข้มใา่มีเรีเหรียญรอดเพกันกุติดกุตังกุก็กุควนสึกกรติดขาเยาก็เขียนต่อพนไล่กุติดตามกุชร์ปันขาดนำนำอินค่ะนะยินหรือยินจังกุก็กขาไม่สุงค่ะ